พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ถ้าคิดถึงเมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก เปาโลเขียนจดหมายถึงทิโมธีขณะที่ท่านยังอยู่ในกรุงโรม ท่านหวังว่าจะสามารถไปเยี่ยมทิโมธีได้ในอนาคตอันใกล้ แต่ท่านได้ตัดสินใจเขียนจดหมายฉบับนี้ก่อน เพราะเกรงว่าหากการพบกันต้องล่าช้า ทิโมธีก็จะมีจดหมายฉบับนี้เป็นแนวทางการดำเนินชีวิต ท่านได้สอนทิโมธีเกี่ยวกับความรับผิดชอบของเขา ในการกำหนดมาตรฐานความประพฤติ ที่ต้องมีอย่างสูงสำหรับพระศาสนาจักรที่เอเฟซัสและเมืองใกล้เคียง เปาโลชี้ว่าถ้าใครอยู่ในครอบครัวของพระเจ้า อันหมายถึงพระศาสนาจักรของพระเยซูเจ้า ที่มีพระองค์เป็นเสาหลักและรากฐานรองรับความจริงของพระศาสนาจักร ผู้อยู่ในครอบครัวจึงมีสิ่งที่ต้องยึดมั่นคือ ธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อในพระเยซูเจ้า ซึ่งการจะเข้าถึงได้นั้น มีทางเดียวคืออาศัยความเชื่อ จึงจำเป็นต้องมีการภาวนาและรำพึงไตร่ตรอง เพราะเมื่อได้สัมผัสลึกซึ้งแล้วเท่านั้น จึงจะเข้าใจถ่องแท้ถึงแก่น และสามารถนำมาประพฤติปฏิบัติตัวได้อย่างดี ในจดหมาย เปาโลได้ไล่เลียงเรื่องของพระเจ้าที่ทรงมาร่วมในธรรมชาติมนุษย์ และได้รับการชำระให้บริสุทธิ์และชอบธรรม โดยองค์พระจิตเจ้าในพิธีล้าง มีเสียงจากสวรรค์ตรัสว่า นี่คือบุตรสุดที่รักของเรา เราพอใจมาก ต่อจากนั้นเรื่องของพระองค์ได้รับการประกาศแก่ผู้คนในโลก และหมู่ที่มีผู้ที่ตอบสนองต่อความเชื่อในพระองค์ ผู้ทรงเป็นพระเจ้าจากการที่พระองค์ทรงกลับคืนชีพ และได้รับพระสิริรุ่งโรจน์ในการเสด็จสู่สวรรค์ ทั้งหมดนี้คือความจริงที่คริสตชนทุกคนต้องเชื่อ คริสตชนจึงต้องตระหนักถึงธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อนี้ ที่จะนำไปสู่ความเป็นหนึ่งเดียวกันด้วยความรัก คริสตชนต้องพิจารณาว่า เรามีความเชื่อและมีความเปลี่ยนแปลงดีขึ้นอย่างไร เพื่อเราจะสามารถเป็นผู้ติดตามพระเยซูเจ้าอย่างแท้จริง จงจำพระวาจาที่ว่า ถ้าท่านมีความรักต่อกัน ทุกคนจะรู้ว่าท่านเป็นศิษย์ของเรา เหมือนอย่างในพระวรสารโดยนักบุญยอห์นบทที่สิบสามข้อที่สามสิบห้า วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราได้ดำเนินชีวิตด้วยความรัก เพื่อประกาศถึงชีวิตใหม่ในพระเยซูเจ้า
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น นั้นชีวาหันมาเป็นบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด